สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะครับไฟยี่ห้อ TOWILD นะครับสำหรับไฟรุ่นนี้เป็นรุ่น CL 600นะครับเป็นความสว่างแบบ 600 ลูเมนนะครับซึ่งไฟรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากในตลาดประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาก็จะมีตัวไฟนะครับตัวสำหรับตัว housing เนี่ยจะทำมาจากอลูมิเนียมครับหรือเกรดเครื่องบินเลยนะครับในการผลิตเครื่องบิน แล้วก็จะมีเมาส์ยึดนะครับเป็นเมาส์ยึดแบบบนแฮนด์กับเมาส์ยึดใต้แฮนด์แล้วก็จะมีสายชาร์จแบบ Type C ให้มาด้วยสำหรับไฟรุ่นนี้ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถรองรับตัวรีโมทไร้สายได้ ตัวรีโมทเนี่ยจะต้องซื้อต่างหากนะครับ ก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ สามารถนำมาใช้ร่วมกับไฟยี่ห้อ TOWILD ตัวนี้ CL 600นะครับสำหรับไฟรุ่นนี้จะมีหลักๆการทำงานมีการทำงานอยู่ทั้งหมด 5 โหมดนะครับ ก็คือเป็นไฟแบบค้าง ระดับสูง ระดับกลาง ระดับต่ำเนี่ยอยู่ 3 อัน แล้วก็มีไฟกระพริบอยู่ 2 โหมดสำหรับการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ก็จะอยู่สามารถเปิดได้นานถึงตั้งแต่ 2 ชั่วโมงจนถึง 11 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับโหมดการใช้งานนะครับสำหรับสเปคคร่าวๆวันนี้ผมพามาดูสเปคก่อนนะครับ สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ก็คือความสว่างเขาอยู่ที่ 600 ลูเมนนะครับ ตัวขนาดตัวเครื่องนะครับ ตัว body ก็อยู่ที่ 98 98 มิลนะครับ คูณ 31 คูณ 31 นะครับ น้ำหนักอยู่เพียง 149 กรัม แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาค่อนข้างจุมากนะครับ ให้มาถึง 2,600 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวชาร์จตัวนี้เป็นชาร์จแบบ Type C นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถต่ออย่างที่บอกไปนะครับ ต่อรีโมทได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไฟยี่ห้อ TOWILD ทุกรุ่นนะครับ จะให้เมาส์ตัวยึดสำหรับยึดติดใต้แฮนด์บาร์ไฟด้านล่างได้นะครับ หรือจะติดบนแฮนด์ก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับการใช้งานสำหรับตัวเลนส์ของไฟรุ่นนี้จะเป็นแบบ anti-glare นะครับ ก็คือเป็นไฟแบบไม่ส่องเข้าแยงตานะครับสำหรับรถที่สวนขึ้นมา โดยปกติไฟทั่วไปเนี่ยเวลาเราส่องไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบฟุ้งกระจายนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นลำนะครับ แล้วก็เป็นแบบ cut off นะครับ ก็คือมันจะไม่ส่องแยงตาคน เรื่องการกันน้ำนะครับ ไฟของ TOWILD เป็นระบบกันน้ำแบบ IPX6 นะครับ สามารถปั่นตากฝนหรือโดนน้ำได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ และนอกจากนั้นยังมี บริการอะไหล่หลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดๆนี่ครับที่เป็นส่วนของพลาสติกเกิดการชำรุดนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับ เรามีบริการอะไหล่หลังการขาย และนอกจากนั้นไฟของ TOWILD นะครับ ทุกๆ รุ่นทุก ๆ ตัวนะครับ มีรับประกัน 1 ปีนะครับ หากสนใจสินค้าของ TOWILD นะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ Cycling Model นะครับ ขอบคุณครับ